แปด อาหารลดน้ำตาลในเลือดป้องกันเบาหวาน หนึ่ง ถั่วต่างๆครับผม การกินถั่วครับมีส่วนช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีครับ โดยเฉพาะถั่วลิสงถั่วอัลมอนด์ครับ กินแล้วครับจะมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดครับ ทั้งการอดอาหารและหลังอาหารครับ เนื่องจากครับถั่วมีไฟเบอร์ที่สูง และส่วนใหญ่ครับจะมีคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำครับ ดังนั้นครับจึงทำไม่ให้น้ำตาลในเลือดสูงครับ อย่างไรก็ตามครับ ไม่ใช่ถั่วทุกชนิดจะมีคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำนะครับ บางชนิดก็มีคาร์โบไฮเดรตสูง โดยถั่วที่แนะนำครับก็คือถั่วอัลมอนด์ ถั่วบราซิล เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แมคคาเดเมียครับ แล้วก็ถั่วพีแคน หรือจะเป็นถั่ววอลนัทครับ นอกจากนี้ครับยังถือเป็นแหล่งไขมันดี วิตามิน อี และมีกรดโอเมก้าสาม แมกนีเซียมครับ ที่มีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจและร่างกายของเรานะครับ เพื่อนๆ แค่ทานวันละหนึ่งกำมือก็เพียงพอแล้วต่อร่างกายของเรานะครับ เพื่อนๆทุกคน สอง ข้าวโอ๊ตครับผม มีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับ เนื่องจากเป็นแหล่งของไฟเบอร์ที่สูงครับ ช่วยชะลอการย่อยคาร์โบไฮเดรตและการดูดซึมน้ำตาลครับ ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นทีละน้อยนะครับ เพื่อนๆ เมื่อกินอาหารจำพวกนี้แล้วครับ ก็จะมีส่วนช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ลดระดับน้ำตาลในเลือดให้ต่ำลงได้ครับ ส่งผลครับให้สามารถ จัดการกับโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งได้ดีครับ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่สองได้อีกด้วยนะครับ โดยเฉพาะข้าวโอ๊ตครับ มีสารเบต้ากลูแคนครับ ที่ ช่วยนะครับผมมาช่วยลดการตอบสนองของกลูโคสและอินซูลินหลังอาหารครับ เพิ่มความไวต่ออินซูลิน รักษาระดับน้ำตาลในเลือด และลดไขมันในเลือดได้นะครับ เพื่อนๆทุกคน สาม เมล็ดแฟกครับผม เมล็ดแฟกครับก็มีส่วนช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ดีนะครับ โดยเฉพาะเมล็ดแฟกที่อุดมไปด้วยไขมันดีและไฟเบอร์ที่สูงครับ กินแล้วครับมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติด้วยนะครับ เพื่อนๆ อีกทั้งครับยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจรวมถึงหลอดเลือดสมองด้วยครับ นอกจากนั้นครับเมล็ดแฟกยังช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินและเพิ่มความไวต่ออินซูลินได้อีกด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคน สี่ เมล็ดเจียครับผม มีส่วนช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ดีครับ ไม่แพ้อาหารชนิดอื่นครับ ซึ่งเมล็ดเจียนะครับอุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่สูงครับ และมีคาร์โบไฮเดรตต่ำ ดังนั้นครับเมื่อกินแล้วครับ ก็จะมีส่วนทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราลดลงนะครับ เพื่อนๆทุกคน ห้า ผักเคฟครับผม ผักใบเขียวครับผมที่มีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับผม ผักเคลนะครับอุดมไปด้วยไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างเช่นสารฟลาโวนอยด์ครับมีฤทธิ์ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับแล้วก็มีผลทำให้ไวต่ออินซูลินครับอีกทั้งครับผักเคลยังมีวิตามินซีที่สูงครับซึ่งมีส่วนช่วยจัดการกับเบาหวานคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองได้ครับโดยผักใบเขียวชนิดอื่นๆที่แนะนำนอกจากผักเคลก็เป็นพวกผักปวยเล้งครับกินแล้วก็มีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับเพื่อนๆทุกคน หก ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ครับผม เนื่องจากตระกูลเบอร์รี่ครับอุดมไปด้วยไฟเบอร์วิตามินและธาตุและก็สารต้านอนุมูลอิสระครับที่มีส่วนช่วยจัดการระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีครับช่วยลดอินซูลินและน้ำตาลในเลือดหลังการกินอาหารได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ครับโดยเฉพาะสตรอเบอรี่ครับที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระครับที่สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและอินซูลินหลังการกินอาหารได้นะครับเพื่อนๆทุกคน เจ็ด ไข่ครับผม ไข่เป็นแหล่งโปรตีนครับไขมันดีวิตามินและแร่ธาตุแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระครับซึ่งมีการศึกษานะครับผมเชื่อมโยงกับการกินไข่กับการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับเนื่องจากไข่ครับมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับขณะที่เราอดอาหารครับได้ดีด้วยรวมถึงยังช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินอีกด้วยครับซึ่งการกินไข่เป็นประจำครับก็จะทำให้สามารถช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานรวมถึงช่วยควบคุมเบาหวานอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน แปด กระเทียมครับผม สารประกอบในกระเทียมครับมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับเพื่อนๆและเพิ่มความไวต่ออินซูลินได้ครับช่วยลดน้ำตาลในเลือดทั้งหลังการกินอาหารและการอดอาหารครับเรียกได้ว่าใครที่อยากควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับกระเทียมถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีครับโดยเฉพาะครับจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดครับในคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองครับสามารถทานแบบสดและก็ใส่ในอาหารได้นะครับเพื่อนๆทุกคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน